เจ้าหน้าที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่เขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้สำนักงานสาธารณสุขสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และเทศบาลตำบลสันมหาพลรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าเยี่ยมครอบครัวของเยาวชนชายวัย 26 ปีในพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่หลังจากได้ข้อมูลทางทะเบียนราษฎรว่าพบว่าเยาวชนคนนี้ค่ะไม่มีชื่ออยู่ในระบบการศึกษา โดยชั้นเรียนสุดท้ายก็คือชั้นป.5 เท่านั้นนะคะ จากการสอบถามครอบครัวพบว่าเด็กคนนี้หยุดเรียนเพราะว่าต้องคอยดูแลแม่ที่ป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ส่วนพ่อค่ะต้องทำงานเป็นเสาหลักออกไปขายโรตีหาเลี้ยงครอบครัวรวมทั้งหมด 5 ชีวิตด้วยกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ทีมสหวิชาชีพร่วมกันหาทางออกเพื่อให้เยาวชนคนนี้มีโอกาสกลับไปเรียน โดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้เข้าไปช่วยจัดการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่นและเหมาะสมขณะที่หน่วยงานอื่นๆเข้าช่วยเหลือดูแลแม่ที่ป่วยและพัฒนาอาชีพให้กับพ่อของเด็ก คุณผู้ชมคะการลงพื้นที่ค้นหาเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษาพร้อมกับวางแผนช่วยเหลือเด็กและครอบครัวอย่างรอบด้านทั้งเรื่องของการศึกษาสาธารณสุขความมั่นคงของชีวิตและเศรษฐกิจเพื่อช่วยให้เด็กได้กลับไปเรียนอีกครั้งหนึ่งนับเป็นการจัดการบริหารการจัดการศึกษาโดยมีการมีส่วนร่วมค่ะภายใต้แนวคิดแม่แตง Sandbox โดยมีพื้นที่นำร่องของจังหวัดเชียงใหม่ก็คือที่อำเภอแม่แตงนั่นเอง
ครอบครัวมีเรื่องแม่ไม่สบายนะครับ แล้วทางเรา ถ้าเด็กไม่อยู่ในภาคบังคับเนี่ยมันก็ เราก็ พอดีแกก็ มีอายุถึงละ15 ปีเราก็นำ มาเรียนกับเรานะครับ ซึ่งการศึกษาของเราเนี่ย หนึ่งระดับเนี่ย เรียน2 ปี 4 ภาคเรียนนะครับ
กองสวัสดิการสังคมดูแลเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพคนพิการ นะครับ ได้ เบี้ยยังชีพเดือนละ 1,000 บาท แล้วก็ส่วนลูกเนี่ย นำไปที่สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์นะประเมินความพิการด้วยนะครับ ซึ่งหากเด็กถ้าอายุไม่เกิน 18 ปีเนี่ย จะมีได้รับเบี้ยยังชีพประมาณ 800 บาทต่อเดือน
ถ้าเจาะเฉพาะพื้นที่อำเภอแม่แตงค่ะพบว่ามีเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษา 1,151 คน โดยคณะทำงานแม่แตง Sandbox มีเป้าหมายลดจำนวนเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษาให้เหลือศูนย์ภายในวันที่ 30 เมษายนนี้ค่ะจากนั้นจะเป็นการเดินหน้าช่วยเด็กที่หลุดจากการศึกษาทั้งจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีอยู่ประมาณ 35,000 คนโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการทำ care plan จากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศ.
งบประมาณตรงนี้เป็นงบประมาณแผ่นดินของโดยรัฐบาลโดยผ่านของกสศกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาครับซึ่งกลไกตรงนี้การทำงานตรงนี้มันเป็นทั้งประเทศนะฮะทั้งประเทศเนี่ยกสศเขาเป็นเจ้าภาพแล้วก็ทำงานพร้อมกับทุกกระทรวงทบวงกรมและหน่วยงานในเชิงพื้นที่ซึ่งจะต้องแก้ปัญหาเนี่ยให้เด็กนอกระบบเป็นศูนย์ภายในปี 70 จังหวัดเชียงใหม่เราทำ challenge ฮะเราว่าปี 68 เราจะทำ 100% คือเราจะไม่รอ 70 เราจะดึงน้องเข้าสู่ระบบให้เร็วที่สุดแล้วก็ให้ความช่วยเหลือตามกลไกต่อไป
ข้อมูลเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษาของไทยประจำปี 2567 ค่ะ พบว่ากรุงเทพมหานครมีเด็กที่หลุดไปมากที่สุด 131,841 คน คิดเป็นร้อยละ 13 รองลงมาคือจังหวัดตากจำนวน 64,536 คน คิดเป็นร้อยละ 6.5 และอันดับ 3 คือจังหวัดเชียงใหม่ 35,447 คน หรือร้อยละ 3.6 ค่ะ